สวัสดีเด้อค่ะ ตอนแม่แคสิไลฟ์สดกะสะให้แม่พังลำไยเพิ่นอาบน้ำก่อนเนาะโอ้ อยากให้เพิ่นสดชื่นให้พ่อแม่พี่น้องได้ เห็นว่าเพิ่นงามๆเนาะ ถ่ายเพิ่น แม่พังลำไยเด้อค่ะแม่พังลำไย ท้องใหญ่ๆ ผม ให้สิให้เพิ่นอาบน้ำก่อนเด้อค่ะจั่งสิไลฟ์สดเนาะจั่งสิขายอาหารผลไม้หวานๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ อุดหนุนกัน เบิ่งเด้อค่ะแม่พังลำไยเฮาเนาะนอกนมออก ผลกับเบาๆลีซอเฮาเด้อค่ะมื้อนี้ ให้เพิ่นอาบน้ำซะก่อน เด้อค่ะลีซอเฮา แม่ลำไยออกไปดึงโซ่ใหญ่เลยพุ่น อยากออกไปนำเอื้อย โอ้ยเนาะเขาอาบน้ำดอกบักหลาบ่ได้ไปทางใด ดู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  เบิ่งเด้อค่ะ พังลำไยเฮาเด้อค่ะเด้อ อ่ะให้เพิ่นอาบน้ำอาบท่าก่อนจั่งสิขายผลไม้หลากไม้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจักหนึ่งจักข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อเบิ่ง ให้พังลำไยเฮาอาบน้ำก่อน อ่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จั่งสิขายผลไม้เด้อค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะขายผลไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นยังกินน้ำอยู่เด้อค่ะ ให้พังลำไยเฮากำลังกินน้ำผู้บ่าวรีซอเฮากะถา เห็นเอื้อยลงอาบน้ำก็ ว่าแม่นสิเขาสิเอาเอื้อยไปทางใดติเนาะแขกแหลกแขกแหลก ดึงโซ่ตั้งว่าคักว่าแน่ นี่ยี่เป้า พังลำไยอาบน้ำ อาบน้ำเย็นๆซะเกินอีหล่าเอ้ยจังสิ ให้กินผลไม้หวานๆจังสิฮอดเวลากินผลไม้หวานๆกันเนาะ จ้ะนี่
ของเพิ่นอยู่ไส
คะ
มันสร้างแล้วขอซื้อแล้วแหม
อันเอาเลยพ่อใหญ่บ่ต้องซื้อดอกนั่นเพิ่นใส่
นี่นี่ของบ่เฮือน
เพิ่นใส่น้ำไว้น้ำถุงปุ๋ยนั่นไปเลือกเอาเลยพุ่น
เจ้
ข้างๆนั้นเลือกเอาเลยหนูบ่ขายดอกเอาไปเฮ็ดหยัง
เจ้โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าจ้า เอาเลยเอาจัก
เดี๋ยวใช้
เอาเท่าใดก็ได้พุ่นน่ะเพิ่นใส่น้ำถุงปุ๋ยไว้จะเอาหลายๆก็ได้บ่เป็นหยัง
เจ้ เดี๋ยวจังหวัดเนี่ยนะครับ
บ่บ่เอาดอกจ้าบ่เอาอ่าบ่เอาดอกจ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวผมถอยรถมา
จ้าจ้าเอารถมาใส่เอาเลย อันนี้เขาเจ้ามาขอ ซื้อขี้ช้างบ่ขายให้ดอกให้เพิ่นไปซื่อๆโลดเนาะ เฮ็ดบุญไปนำเพิ่น อยากได้เอาไปรักษาเพิ่นว่าเป็นยา ไปเฮ็ดยาว่าซั่น เราจุดเตือแล้วนี่ เราจุดเตือกลองเจี้ยงหรือว่าเราไอ้ที่เลิก โอ้ยน่ะเตอะสวัสดิการว่า มันจะรถจะเปาะเราเลยบ่
ตาเขารับซื้อ นัดมาครับ
ฮะ
เขารับเขาเขารับซื้อ หัวมันไหมหัวไอ้นั่น
เบิ่งเด้อแม่ฟังลำไยอาบน้ำบรรยากาศเย็นๆ <laughs> แม่ม่านอาบน้ำเนาะ <laughs> บ่นิ่งเด้ล่ะข้างหน้านี่บ่ได้นั่นเลย ได้บ่ห้อยหรือบ่ยี่เปา เบิ่งนมเพิ่น อ่ะเขาเอาเลยตาน่ะโอ้เจ้า เติมเตนะเอกลองเกี้ยงเลยที่ตรงปุ้ยอยู่อันน่ะ เลาะกระดบต่อไอ้กี่ อ่ะเบิ่งแม่พังลำไยอาบน้ำมื้อนี้โอ้ยอาบมีความสุขคักได้ถูเนื้อถูโต ได้ ถูเนื้อถูโตเพิ่นนำกำแพงเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณอันคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะโอ้ยบ่ยักอยู่บ่บ่น้อยบ่ เอ้บ่ละนะชัยภูมิ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะอันที่เพิ่นบ่ให้ออกนาม เพิ่นสนับสนุน ค่าอัน ผลไม้มาให้แม่พังลำไยกับผู้บ่าวลีซอเฮาได้กินเด้อค่ะกราบขอบคุณหลายๆเด้อขอให้คุณพี่จงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจที่คุณพี่ปรารถนาเด้อจ้ะ ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาปล่อยอ้ายเบิกไกลมักบิ่งอยู่เปล่าฟังมาแน่ ขอบคุณเด้อค่ะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน ค่าผลไม้มาให้แม่พังลำไยกับผู้บ่าวรีซอเนาะค่ะขอบคุณหลายๆ ที่ อยากให้แม่พังลำไยเฮาได้เปลี่ยนอาหารเนาะ กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานเด้อค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตตั้งใจ ถ้าทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้ะ อยากได้หยังอยาก ได้สิ่งดีๆที่ ที่ให้ เข้ามาในชีวิตก็ขอให้เพิ่น พบแสงสว่างเข้ามานำชีวิตครอบครัวเพิ่นขอให้เพิ่นมีความสุข ทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าทั้ง ทั้งพ่อทั้งแม่เด้อค่ะขอให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขที่เพิ่นอุดหนุน อันผลไม้หวานๆให้แม่พังลำไยเฮา ได้กินเนาะกราบขอบพระคุณเพิ่นอีหลีเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกนาม แม่แขก็เลยมาขอบคุณเพิ่นใน คลิปจ้าจ้าจ้า อ่ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณ จ้า อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำปานเด็กน้อย <laughs> เขาอยากให้เย็นเขาอยากให้ชุ่มเนาะ บ่เคยถูขี้ไคลให้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะที่มีเมตตาให้ผู้บ่าว ลีซอกับแม่พังลำไยเนาะสนับสนุนผลไม้มาให้ ให้บ่ทิ้งไว้ใจ เนาะ อ่ะอันนี้ก็ บ่าวลีซอของเราหนุ่มน้อยลีซอของเรา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกสักเทื่อเด้อจ้าขอให้เพิ่นและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญกับการสนับสนุนคะแนนสองพันคะแนนมาให้ ได้ไว้ซื้อ ต้นหญ้าต้นอ้อยเนาะ ผลหมากรากไม้ก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นสนับสนุนคะแนนมาให้สองพันคะแนนกราบขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นไว้สะสมของการซื้ออ้อยเพิ่นว่ากราบขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้แม่แขก็สิเสนอส่ำนี้ละเด้อจ้าสวัสดีจ้า